ไม่ได้เล่น
อู้ดูไว้
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบ
โอ๊ย
เฮ้ยทำไร
ทำไมมันว้าวว้าวจัง
ไม่เข้า
ตุกมาก
เอ็งรู้ป่ะเมื่อกี้
ไปเลยจะได้ปะ
ข้าอุ้มสุไป
ใครบอกว่า
แล้วตำรวจอะตำรวจขับดักหน้าเลย
เออเขายังไม่ตีกันเลย
เออเขาเลยบอกว่าข้ากำลังจะพาไปส่งโรงพยาบาล
โอเค
ทางข้างทาง
อ่ะ
ข้างทางลงข้างทางลงข้างทาง
ไหนวะน่ะแก๊งไหนวะน่ะเฮ้ยเขาสลบนี่
เขาสลบหมดแล้วหรือเปล่า
เขาเหลือโอเวอร์แค่ไม่กี่คนเอง NTR ล้มไป
เขาตายกันเยอะแล้วน่ะ
ไปไหม
เขาตายกันเยอะแล้วเหลือแค่โอเวอร์
ว้าเฮ้ยดูดูดูมันขา
ไอ้เหี้ย
Holy shit
ไอ้เหี้ยมันยิงมันไล่มันไล่มันไล่แล้วก่อน
เยอะ
สูงที่สูงที่สูงสูงที่สูงสูงไว้ก่อน
Coming coming coming
โกโก้กลัว
โอ้นึกว่าน้อยใครบอกเหลือไม่กี่คน
Holy shit
เพื่อนล้มเพื่อนล้มพี่ช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้จริง อยู่ไม่ได้จริง อยู่ไม่ได้จริงไม่ไหว
เฮ้ยรอใครมี AED ชุบเพื่อนได้เนี่ย
เดี๋ยวโฟกัสมาให้กูโฟกัสมาให้โฟกัสมาให้
ขึ้นมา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 
ให้เขาขึ้นมา
เรื่องบน
ใครบอกไม่เห็นใครบอกตายหมดแล้ว
ล่วงลงไปนี่ตายอย่างเดียวอ่ะ
กูโฟกัสมาให้อยู่เฮ้ยเขาอ้อมซ้ายเขาอ้อมซ้ายเขาอ้อมซ้าย
ข้างบนข้างบน
ขึ้นไปนะไม้นะ
ไม้นะไม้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 ระวังเราเนื้อเนี่ยบวกเลย
เลยเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหไม่ได้เล่น
อู้ดูไว้
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบ
โอ๊ย
เฮ้ยทำไรน้อง
สไลด์ไปไม่ทัน
ผมตายครับ
พี่กูยุ่ง
ไอ้น้อง
เมื่อกี้กดสไลด์ไม่ทัน
เพื่อนถอยปะ
เอาถอยมา
ป่าสวยปะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ตลบเปล่า
โคตรเยอะ โคตรเยอะ
มาไวไปไว
ลงไปข้างล่างแล้วกันนัวจัดจริง
เฮ้ยเฮ้ย holy shit who is that
ไอ้แวน
ต้องฆ่าให้หมด